5 พฤติกรรมต้องห้ามที่ไม่ควรทำกับระบบปรับอากาศรถยนต์ ข้อที่ 1 ค่ะนำสารระเหยหรือว่าการบูรไว้ในรถยนต์ค่ะ เพราะว่าความชื้นนะคะกับสิ่งสกปรกเนี่ยอาจทำให้คอยล์เย็นอุดตัน แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรคด้วยค่ะ ข้อที่ 2 ความคิดที่ว่าการเปลี่ยนไส้กรองแอร์ไม่สำคัญ จริงๆแล้วไม่ได้เลยนะคะ เมื่อถึงเวลาก็ควรเปลี่ยนไส้กรองแอร์นะคะ เพราะว่าการใช้ไส้กรองแอร์เดิมไประยะเวลานานจะทำให้ฝุ่นสะสม และในระยะยาวก็ส่งผลต่อแอร์ของเราด้วยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะนิสัยของการปรับอุณหภูมิแอร์จนเย็นเกินไปนะคะ นิสัยนี้เนี่ยไม่ดีเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดความชื้นสะสมในตู้แอร์นะคะ รวมถึงเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุด้วยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะนิสัยที่ไม่ควรทำเลยก็คือการหนาวแล้วปิดหน้ากากแอร์ลงค่ะ เพราะอย่างไรก็ดีลมก็ไปออกที่ช่องแอร์อื่นอยู่ดีนะคะ และที่สำคัญการปิดหน้ากากแอร์มากกว่า 1 ช่องนะคะ จะทำให้เกิดความชื้นที่ตู้แอร์ด้วยค่ะ และข้อที่ 5 นะคะคือการเปิดกระจกรับอากาศภายนอกเข้ามาบ่อยๆค่ะ นอกจากจะเสียสุขภาพของเรานะคะทำให้รับฝุ่นต่างๆมากมายแล้ว ภายในระบบตัวแอร์ก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้เช่นกันค่ะเช็คเบี้ยประกันภัยรถยนต์กว่า 20 แบรนด์ประกันชั้นนำง่ายๆนะคะ ได้ที่ www.silkspan.com